สบายดีพี่น้องที่ฮักแพงเบิดทุกผู้ทุกคน พบพ้อกับช่องน้องมินนี่เด้อพี่น้อง ยามบ่ายๆ แล่นไปแล่นมาอยู่จากบ้านโนนสูงกับบ้านปังนะ มื้อเช้าอยู่บ้านปัง เมือโนนสูง เมือโนนสูง ลบมาบ้านปังอีก รถเพิ่นสิมาจกหนองให้พี่น้อง รถสิมาจกหนองให้ นัดไว้เกือบเดือนละมั้ง เฮานัดรถไว้นะ ตั้งแต่สิได้ละ หากะสิมา แต่ว่าทางลงนี่ก็ยากเติบอยู่ ก่อนอื่นก็ขอบคุณเอื้อยใจดีเด้อพี่น้อง เอื้อยทางเมืองนอกเพิ่นให้เงินมาจกหนองพี่น้อง จักสิราคาเท่าใด ถ้าไปถามเบิ่งพ่อน้องมิน ราคาจกหนองจักสิเท่าใด เพิ่นฝากมาให้นะ 10,000 กว่าบาทนี่แหละ แต่ยังบ่ฮู้ว่าสิจกราคาเท่าใดพี่น้อง ลงยาก เพราะว่ามันมีแต่ไฮ่นา ไปเลยพี่น้อง สิลงแล้วพุ้น โอ้ย เก่งขนาดเลย เก่งทั้งรถทั้งคน ไปพี่น้องตามไปเบิ่งนำกันเฮา บ่ได้หยังคันนาพี่น้อง มุ่นเบิด จะบอกอยู่ว่าบ่ต้องโค้ง ตัดไปเลยนะ ถ้าน่ะถ้ารถมาจกน้องน่ะจนน้ำสิต้นสิอัน จนพ้นตกมาใส่พี่น้องเอ้ย ใครเป็นถ่ายอีกต่อไปนะน้ำเต็มหนอง
ลงมาฮอดแล้วพี่น้องตอนนี้ก็ได้ เพิ่นเอาหากกกยุคาออกซะก่อน โอ้กกยูคาอันตรายขนาด หากยาว หากหลาย เออย่านบ่ เพิ่นเอาหากยูคาออกซะก่อนจากเพิ่นจักสิขุดอยู่นี่ให้ น้ำก็ยัง มีอยู่แต่บ่หลายแห้งแน่แล้วไปยังเฮ้ย ฮะสบายดีป่ะลุงเร็ว น้องโทน สบายดีป่ะลุง โอ้ น้องโทนเนี่ย มาเบิ่งรถจกมาวะ งัด ถางต่อวิก เด้อก่อไผ่ออกแล้วจักหน่อย เริ่มปฏิบัติการจกแล้วบัดนี้ ก่อไผ่ก็ออกเครื่องก่อ จักเพิ่นสิจัดให้ซ้ำได้แล้วราคา18แล้วสิให้เพิ่นไปทางอุ้มน้ำแน่ อุ้มสวนกล้วยไปได้พี่น้องบ่ ให้เพิ่นไปขวดอุ้มให้จักหน่อย แล้วก็สิให้ติปคนขับโอ้ยลืมบอกแล้วเนาะเมื่อกี้นี้เนาะ มีแต่เว้าซื่อๆข้างบนเลย บ่ทันได้เว้าก็แม็กเจ้า คนขับเลย เจ้าของเราฟังอยู่บ่จ๊ะเบิ่งคลิปอยู่บ่จ๊ะ เจ้าของรถนี่นะ แบบว่าบ่แม่นอัน เฒ่าแก่เพิ่นเด้ครับเพิ่นมีลูกน้องครับต่างหากเด้แมคโคร เฒ่าแก่เพิ่นต่างหาก ผู้ขับต่างหากเพิ่นจ้างลูกน้องครับ จักเพิ่นสิจัดให้ซ้ำได้แล้ว ทีมงานเขาแหละ เฮ็ดคันใหญ่ๆ ไว้ปลูกหมากมี่หมากม่วง คิดว่า ไว้ให้แม่น้องมิ้นปลูกหมากมี่หมากม่วง หมากไม้กิน หมากไม้กินหมาก ไปถมออกไกลแท้บัดนี้ <laughs> ปลูกเถียง
ทางมาบอกให้เอาลงมานี่ ตัวให้เอาลงนะ
ปลูกเถียงได้สบายเลยเนี่ย เจ้าก็มาปลูกอยู่คันหนองเจ้านี่แหล้วหนู เบิ่งแหน่ติ เขาเจ้าถมให้นี่ เจ้าไปปลูกไกลหยัง พื้นที่ล้มมาสองเถียงพุ้นนี่
เฮ็ดคันใหญ่ๆ โลดนั่นนี่ เถียงใส่
<laughs> เข้าหนอง เนี่ยค่ะ ปลูกสบายเลยเนี่ย ข้อยเบิ่งคักแล้วเนี่ย
นี่ให้เด้อ ปลูกเถียงนั่นนี่
เออ แดดพี่น้องเอ้ย หาก็ได้หน่อยหนึ่ง คุยกับทีมงานเพิ่นแหละ ว่าบ่แล้วดอกมื้อนี้ว่าซั่น สงสัยสิเป็นมื้ออื่น มื้อนี้น่ะจั่งใดก็บ่แล้ว เฮ็ดจั่งใดก็บ่แล้วดอกเพิ่นว่า กอไผ่ฮะก็ออกครึ่งหนึ่ง หรือว่าสิให้เพิ่นเอาออกเบิดซะบ่เนาะ จั่งใดจั่งใดอยู่นะ กำลังแปลงคันให้ เว้ามาจนเมื่อยแล้วพี่น้อง จักหน่อยพี่น้องสิว่าบ่าวดาคือมีเงินจกหนองแท้ ว่าสิว่า ลืมขอบคุณ <laughs> ก่อนอื่นก็ขอบคุณเอื้อยใจดีหลายๆ เด้อเอื้อย ที่เมตตาฝากเงินมาให้น้องขุดหนอง จกหนอง ขอบคุณหลายๆ เด้อเด้อ จัดไปเลยดาเอ้ย เพิ่นว่า ตามใจเจ้ามักโลด มักจั่งใดสั่งให้เพิ่นเฮ็ดให้โลดว่าซั่น เพิ่นให้งบมา 19,000 แต่น้องจกนี่ 18,000 เอื้อย แล้วก็สิให้ค่าทิปเพิ่น เฮาให้แล้ว ให้ทิปเพิ่นผู้ขับแมคโครนะ ให้เพิ่นแล้ว 500 แล้วก็สิให้เพิ่นเอาอุ้มน้ำออกอีก 500 เป็น 19,000 บอกเพิ่นโลดดาเอ้ย ว่าซั่น อยากได้แบบใด ให้เพิ่นจัดให้โลด ขอบคุณหลายๆ เด้อเอื้อยเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอให้เอื้อยและก็ครอบครัวจงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเอื้อยเด้อ บ่ไข้บ่เจ็บ ขอให้อยู่ดีมีแฮง อายุมั่นขวัญยืน ขอให้เฮงให้รวย สวยๆ ขึ้นกว่าเก่าเด้อเอื้อยเด้อ ห่วยๆๆ คือโง่มาหาเฮาแท้ กบก่อนนะพี่น้อง ถอยก่อน ถอยก่อน ย้าน ย้าน มันก็ได้น้อยเดียวหนึ่ง ขี้ดินกองจนพูนแหละ แล้วก็ขอบคุณ FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ FC เด้อ ที่ซอยเชียร์ซอยดันช่องน้องมินนี่จนได้มาฮอด 50,000 กว่าซับแหละ ขอบคุณเบิดสุผู้สุคน ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังแฮงใจ ที่ซอยเชียร์ซอยดันช่องน้องมินนี่ จนเติบโตมาได้จนฮอด 50,000 กว่าซับแหละ จั่งใดก็ขออวยชัยให้พร ให้พี่ให้น้อง FC ที่ฮักแพงสุผู้สุคนที่ติดตาม แล้วก็ผู้เข้ามาเบิ่ง ผู้เข้ามาชม จงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้อง บ่เจ็บบ่จนเด้อ หาเงินหาทองก็ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวย บ่ซวยจักเทื่อ หาเงินก็ให้ได้เงินเด้อพี่น้องเด้อ หาทองก็ให้ได้ทอง คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังมโนหวัง เพิ่นหาก็แปลงมาใหม่ว่าซั่น รถคันนี้ อีกคันหนึ่งเพิ่นยังจกอยู่บ้านนาโมง จกขี้ดินเขาถมหอแจกที่เพิ่นสร้างใหม่ สร้างศาลาที่เพิ่นสร้างใหม่นะ อันนี้เพิ่นหาก็เฮ็ดมาใหม่ เพิ่นก็ลากมาจก เปิดซิงอยู่หนองเฮาเลย มันก็ได้หน่อยเดียวหนึ่ง ตะเว็นก็จะค่ำแล้วฮะ แปลงทางย่าง เลิกเติบอยู่เพิ่นเฮ็ดให้นี่ก็ได้ แต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดให้กว้างได้ส่ำใดแหล้ว เฮาคิดว่านี่แหละ คือสิตีเส้นไปนี่เลยนี่ ตีเส้นไปหาทางหม่องซุมเพิ่นนั่งพุ้นละ แต่เฮาก็บ่อยากได้กว้างแฮงปานใดดอก อยากเน้นแต่ความเลิก อยากเน้นๆแหน่แต่ความเลิก ฝนก็สิมา ว่าฝนแหละพี่น้องเอ้ย มืดแหลมืดค่ำมาอีกแล้วพุ้น ฝนสิมาฉลองหนองใหม่มาจักแล้ว มาก็ไคอยู่ดอก มีบ่อนเก็บน้ำแหละ เพิ่นบ่ย้านดอก คันแฮงเกินอัตราก็บ่ไหวเพิ่นว่า <laughs> สงสัยฝนสิมาฉลองหนองใหม่เฮาอยู่ แต่เก่ามีเอี่ยนแน่นะหนองนี่ ปีนี้คือบ่เห็น แต่เก่าน้ำแห้งฮูเอี่ยนหลาย หรือว่าบ่ทันฮอดบ่ บ่ทันฮอดบ่อนเอี่ยนโฮมบ่จัก อันนี้ก็บ่แล้ว เฮาสิให้เพิ่นถมดินมาอยู่นี่ ฮอดนี่แหละ สิให้เพิ่นถมดินมาพี้เลยพี้ บ่ให้จ่งวอกแวกนะ สิให้ถมเพียงมาเลย แถวนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันได้แปลงซ้ำนะ เสียเวลาขุดไอ้ฮากกกยูคาน่ะออก กกวิกออก บักดนๆ หนึ่ง เป็นครึ่งชั่วโมงเพื่อสิออกได้ ป๊าดโธ่ ผู้ฮากยูคาอยู่กลางหนองพู้นพี่น้องเอ้ย ฮากไม้วิกนะ โพดโพอีหลี ไปไกลขนาด ซ้ำสิปลูกเถียงก็ได้ คันบักใหญ่เลยเขาเจ้าจัดให้ ลาแล้วพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้อง เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน ที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเฮามาเรื่อยๆ แล้วก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง อายุมั่นขวัญยืนเด้อ เอฟซี เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมปรารถนาเด้อ อย่าเจ็บอย่าจน เฮงๆ รวยๆ แล้วก็ขอบคุณหลายๆ เด้อเด้อ ให้น้องมา 19,000 มาจกหนอง ขอให้เอื้อยได้กลับคืน 119 ล้านพู้นเด้อเอื้อยเด้อ สาธุเด้อเอื้อยเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสำบายดี